สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับมาอัปเดตกิจกรรมของอาทิตย์นี้นะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับเป็นกิจกรรมของโหมดนิวเคลียร์นะครับ ก็โหมดนิวเคลียร์นะครับ ก็จะมี quest รายวันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า quest นิวเคลียร์ครับมีอะไรกันบ้าง ก็ใน quest นิวเคลียร์นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยในส่วนของการเข้าร่วมโหมดนิวเคลียร์นะครับ แล้วก็ใช้ item อย่างโล่แล้วก็แช่แข็งนะครับ แล้วก็มีในส่วนของหมุนลอตโต้สมบัติด้วยนะครับ แล้วก็สุ่ม rune นะครับ เป็น rune โกนะครับ ใช้จ่าย diamond ก็ประมาณนี้ครับกับ quest นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นการเข้าร่วมนะครับ ไม่จำเป็นต้องชนะนะครับ ก็เหรียญนิวเคลียร์นะครับ ต้องใช้ภายในอาทิตย์นี้นะครับ หากใช้ในรอบหน้านะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันจำกัดเวลานะครับ มันจะบอกว่าของอาทิตย์นี้นะครับ ในส่วนของการแลก item จากเหรียญนิวเคลียร์นะครับ ก็จะประกอบก็จะประกอบไปด้วยครับ ชิ้นส่วนดาบ Excalibur นะครับ ชิ้นส่วนของกุญแจเงินกุญแจทองนะครับ ทองครับ หิน หินเลเวลหนึ่งนะครับ คริสตัล ชิปพลังงานนะครับ แล้วก็ตราม่วงนะครับ หรือตานักขี่นะครับ ก็น้ำยาพลังงานนะครับ ผมไม่แนะนำให้แลกนะ เพราะว่า อืม ส่วนมากนะครับของสิ่งประดิษฐ์นะครับ ชิ้นอื่นๆนะครับ ต้องเติมนะครับ ดังนั้นสายฟรีครับ ไม่จำเป็นนะครับ ยังไงก็ตันนะครับ ไปแลกไอ้อื่นดีกว่าครับ พวกคริสตัลอะไรพวกพวกนี้นะครับ พวกทองครับ หรืออันนี้ครับ ก็สำคัญนะครับ ใช้เยอะมาก ก็ไอเทมแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะจำกัดในการแลกจำนวนครั้งนะครับ ก็ดูให้ดีๆด้วยครับว่าแลกได้กี่ครั้งนะครับ ก็ตัวโหมดนิวเคลียร์นะครับ ก็จะมีสองเวลาให้เล่นนะครับ ก็เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เป็นสองเวลานะครับ โหมดนิวเคลียร์นะครับ ก็เป็นโหมด battle ปกตินะครับ สิ่งที่พิเศษนะครับ ก็เมื่อ drop item นะครับ มีโอกาส drop item นิวเคลียร์บวกหนึ่งบวกสองคูณสามนะครับ ก็จะคล้ายๆในการขุดนะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้ไปเมื่อเราใช้พลังงานนะครับ ทุก turn นะครับ พลังงานจะเต็มหนึ่งร้อยนะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ นั่นคือข้อดีครับ คือสามารถใช้ item ได้ไม่จำกัดนะครับ ประเภทว่ายังไงคือใช้ได้ใช้ item ได้เยอะนะครับ ก็เล่นไม่ยากครับ ก็แบท เหมือนแบทสองสองครับ แต่รู้สึกว่า damage จะแรงขึ้นด้วยนะครับ รู้สึกว่านะครับ ก็ อืม ไม่มีด้วยครับ รู้สึกว่าเห็น cri อยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ สามถึงสี่หมื่น คือแรงมากครับ รู้สึกว่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาอัปเดตกิจกรรมนะครับ ก็อย่าลืมเล่นนะครับ เพราะว่า ไอเทมให้แรกครับ มันสำคัญนะครับ ในการอัปเกรดตัวละครนะครับ